ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการเนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 23 นาฬิกาทาง Nation TV ช่อง 22 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันในรายการเนชั่นทันโลกทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันศุกร์เวลา 5 ทุ่มกับเราสองคน ผมชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
และเช่นเคยนะคะกับปริมกุญชนิตากุญชรณอยุธยานะคะ วันนี้พฤหัสบดีที่ 13 เมษายน 2566 นะคะ สวัสดีวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยบรรยากาศนะคะรายการเนชั่นทันโลกแล้วก็ทุกรายการของ Nation TV เนี่ยอาจจะดูแปลกตาไปสักนิดนึง เพราะว่าเราร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่เราไม่ได้จัดกันมาถึง 3 ปีด้วยกันเลย
ครับแล้วก็หลายพื้นที่ในประเทศไทยนะครับหลายๆจังหวัดก็มีการเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานครึกครื้นมากในปีนี้แล้วในช่วงท้ายรายการวันนี้นะครับเราจะมีภาพบรรยากาศการเล่นน้ำตามสถานทูตต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คือไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะจริงๆแล้วประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะไม่ว่าจะเป็นเมียนมาหรือว่ากัมพูชาแล้วก็สปป.ลาวเนี่ยเขาก็มีเทศกาลสงกรานต์แบบนี้เหมือนกันนะ
ครับแล้วก็ในระหว่างที่คนไทยกำลังฉลองวันสงกรานต์กันด้านผู้นำสหรัฐเขาก็อยู่ระหว่างการเดินทางเยือนไอร์แลนด์กับไอร์แลนด์เหนือเพื่อร่วมฉลองนะครับการทำข้อตกลงสันติภาพ
ค่ะ
Good Friday ที่ช่วยยุติความขัดแย้งในอังกฤษกับไอร์แลนด์เหนือเมื่อเกือบ 30 ปีที่แล้ว แล้วเขาก็ใช้โอกาสนี้ในการเดินทางกลับไปเยือนบ้านเกิดของปู่ทวดตัวเองด้วยซึ่งปู่ทวดของโจไบเดนก็เป็นชาวไอริชที่อพยพมาอยู่ที่สหรัฐในช่วงปี 1840 ครับ โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐเดินทางเยือนเมืองดันดาร์กในไอร์แลนด์ซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดของเจมส์เฟนิแกนปู่ทวดของไบเดนโดยไบเดนมีเชื้อสายเป็นชาวไอริชทำให้เขารู้สึกว่าการเดินทางมาเยือนไอร์แลนด์ครั้งนี้ให้ความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านแล้วก็กลับมาสัมผัสรากเหง้าของตัวเองอีกครั้งหนึ่งท่ามกลางการต้อนรับของชาวเมืองกว่า 5,000 คนที่มายืนรอต้อนรับไบเดนแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างหนัก โดยไบเดนได้พูดคุยกับชาวเมืองดันดาร์กภายในผับที่มีชื่อว่าวินเซอร์บาร์และหลายๆคนที่มานั่งฟังภายในผับก็เป็นญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องห่างๆกับไบเดนนะครับเพราะว่ามีเชื้อสายมาจากตระกูลเดียวกันและในวันพรุ่งนี้ไบเดนก็มีกำหนดการจะเดินทางไปที่เมืองบาลีนาในเขตปกครองมาโยทางตะวันตกของไอร์แลนด์เพื่อพบปะกับญาติพี่น้องอีกฝั่งหนึ่งที่เมืองนั้นด้วย
ก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าโจไบเดนเนี่ยเขามีความภาคภูมิใจ กับเชื้อสายและก็วัฒนธรรมของชาวไอริชมากๆนะคะ และเขาเนี่ยก็จะพูดบ่อยๆเลยเวลาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ว่าเคยสัญญาด้วยว่าจะเดินทางมาเยือนไอร์แลนด์ค่ะ ในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยค่ะ และครั้งนี้เนี่ยเขาก็มาเยือนจริงๆ แล้วก็จริงๆก็มาเยือนแล้วหลายวันด้วยนะคะ
ครับก่อนหน้านี้ไบเดนก็แวะเยือนไอร์แลนด์เหนือเป็นเวลาครึ่งวัน ซึ่งตอนนั้นเขาก็ได้พบกับริชี ซูนักนายกรัฐมนตรีอังกฤษ โดยการเยือนครั้งนี้ก็มีขึ้นในขณะที่กำลังเกิดความตึงเครียดทางการเมืองในสหราชอาณาจักร และความรุนแรงประปรายที่เกิดขึ้นในไอร์แลนด์เหนือ โดยกลุ่มที่ไม่ต้องการอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ หลังจากการลงประชามติ Brexit เมื่อหลายปีที่แล้วโดยสหรัฐเคยเป็นตัวกลางในกระบวนการจัดทำข้อตกลงสันติภาพ Good Friday เมื่อวันที่ 10 เมษายน ปี 1998 ซึ่งก็นำไปสู่การยุติความรุนแรงตลอด 30 ปีในไอร์แลนด์เหนือและก็อังกฤษ แต่ว่าช่วงหลังๆก็เริ่มมีแรงกดดันมากขึ้น ตั้งแต่อังกฤษถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป แล้วก็มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเรื่องกฎเกณฑ์การค้าหลังจากที่มีการแยกตัวแล้วทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นบ้างนะครับ โดยกลุ่มที่ต่อต้านอังกฤษ ซึ่งไบเดนก็ได้ขอให้ผู้นำของอังกฤษ แล้วก็ผู้นำของกลุ่มสหภาพยุโรป ร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยพิจารณาถึงผลประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับไอร์แลนด์เหนือ
ข้ามจากฝั่งทางการเมืองนะคะของสหรัฐอเมริกานะคะมากันที่แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเราคือเมียนมาค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยเราได้มีการรายงานไปนะคะว่ากองทัพเมียนมาได้มีการโจมตีทางอากาศหมู่บ้านในเมืองซักไกนะคะหรือว่าสกายนั่นเองค่ะแล้วก็มีรายงานนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นร้อยๆคน30 คนมีการรายงานว่าเป็นเด็กรวมถึงผู้หญิงด้วยล่าสุดกองทัพเมียนมาโฆษกกองทัพเมียนมาออกมายอมรับแล้วนะคะว่ากองทัพเมียนมาเนี่ยเป็นคนโจมตีทางอากาศของหมู่บ้านสกายจริงๆแต่ทีนี้เนี่ยประชาชนที่เสียชีวิตก็ยอมรับว่ามีพลเมืองเนี่ยเสียชีวิตจริงๆแต่ให้เหตุผลแบบนี้ค่ะว่าประชาชนเหล่านั้นเนี่ยที่ต้องเสียชีวิตไปเพราะให้ความช่วยเหลือกับผู้ก่อการร้ายกลายเป็นว่าประเด็นนี้เนี่ยนะคะทำให้ทั่วโลกประชาคมโลกเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ประณามการกระทำของกองทัพเมียนมาอย่างมากเลยนะคะ โฆษกกองทัพเมียนมาค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์เมียวดีของทางการเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG แล้วก็กองกำลังปกป้องประชาชนหรือว่า PDF เนี่ยได้จัดพิธีเปิดสำนักงานที่หมู่บ้านปาซีจีในเขตสกายหรือว่าสกายเนี่ยนะคะแล้วก็กองทัพเมียนมาได้เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศจริงเพราะอะไรด้วยเหตุผลเพราะว่ากลุ่มกองกำลังติดอาวุธเหล่านี้หรือว่ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ NUG หรือว่ารัฐบาลเงาเมียนมาเนี่ยต่อต้านรัฐบาลนั่นเองนอกจากนี้โฆษกกองทัพเมียนมายังระบุด้วยว่าผู้เสียชีวิตบางคนเนี่ยเป็นนักรบฝ่ายต่อต้านที่สวมเครื่องแบบและบางคนสวมเสื้อผ้าพลเรือน
ครับ
รวมถึงมีการกล่าวโทษว่า ระเบิดที่กองกำลัง PDF ฝังไว้ในพื้นที่ก็มีส่วนที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตมากขึ้น คือพอกองทัพเมียนมาเนี่ยโจมตีทางอากาศเสร็จปุ๊บค่ะ มีระเบิดที่กองทัพเมียนมาอ้างนะ ว่ากองกำลัง PDF หรือว่ารัฐบาลแห่งชาติ NUG เนี่ยเขาฝังระเบิดเอาไว้ ก็เลยทำให้มีการระเบิดขึ้น แล้วประชาชนก็เสียชีวิต นอกจากนี้พลเรือนที่เสียชีวิตค่ะ ก็เป็นเหตุเพราะว่าถูกบังคับให้ช่วยเหลือผู้ก่อการร้ายอันนี้กองทัพเมียนมาเขาว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ทีนี้ไปดูผู้เห็นเหตุการณ์ มีการเล่าให้ฟังว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยนะคะ คือเครื่องบินขับไล่เนี่ยทิ้งระเบิด ใส่ศาลาประชาคม แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยติดปืนยิงใส่ผู้รอดชีวิตในจุดเกิดเหตุด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่โฆษกกองทัพเมียนมาพูด กับสิ่งที่ผู้เห็นเหตุการณ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อแตกต่างกันนะคะคุณผู้ชม ด้านประชาคมโลก สหประชาชาติ เยอรมนีและก็สหรัฐ ได้มีการประณามการโจมตีครั้งนี้ว่าเป็นครั้งนองเลือดที่สุดเลยครั้งหนึ่ง นับจากที่กองทัพก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลของนางองซานซูจี เมื่อเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าประชาชนล้มตายกันเยอะค่ะ
ครับแล้วทีนี้นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนแล้วก็นักเคลื่อนไหวด้านประชาธิปไตยหลายกลุ่มก็พากันเรียกร้องให้ประชาคมนานาชาติเร่งดำเนินการตัดการเข้าถึงรายได้ของรัฐบาลทหารเมียนมาเพราะว่าการเพิ่มงบประมาณด้านการทหารที่ตอนนี้เขามีแผนจะเพิ่มงบประมาณอยู่นะครับจะยิ่งนำไปสู่สงครามการเมืองที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิมแล้วก็ทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตพลเรือนมากขึ้นโดยการเพิ่มงบประมาณครั้งนี้ก็มีขึ้นหลังจากที่พลเอกอาวุโสมินอองไลเขารู้ดีว่ากองทัพเมียนมาสามารถควบคุมพื้นที่ในประเทศนะครับควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพแค่2ใน3เท่านั้นแม้ว่าทางกองทัพพยายามที่จะส่งทหารกระจายไปทั่วประเทศแล้วก็มีการใช้ความรุนแรงในทุกพื้นที่ที่กองทัพเข้าไปไม่ว่าจะเป็นการวางเพลิงการใช้ความรุนแรงทางเพศการทรมานแล้วก็การเข่นฆ่าพลเมืองตลอดระยะเวลา 26 เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่กองทัพยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนของนางองซันซูจี
ค่ะ ซึ่งแม้ว่าทางต่างชาติเนี่ยเขาจะมีการคว่ำบาตรนะคะ ทางกองทัพเมียนมา แต่ว่าสิ่งที่กองทัพเมียนมาทำเนี่ยคือเขาไปเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมอย่างเห็นได้ชัด คุณผู้ชมไปดูนะคะว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายเขาได้กล่าวปราศัยเกี่ยวกับงบประมาณในกลาโหมเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าจะถอนรากถอนโคนฝ่ายต่อต้านในประเทศขณะที่งบประมาณด้านการทหารนี่ก็เพิ่งอนุมัติไปเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาเป็นงบประมาณของปีนี้แล้วก็ปีหน้าตั้งไว้ถึง 2,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า 92,000 ล้านบาทนะคะที่ต้องสังเกตเพราะว่าเพิ่มจากงบของปีที่แล้วเนี่ยถึง 920 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะหรือว่าเพิ่มขึ้นกว่า
ครับ
31,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ด้านผู้อำนวยการบริหารของสถาบันยุทธศาสตร์ศึกษาเถนินยาค่ะก็ที่ก่อตั้งโดยอดีตทหารในกองทัพเมียนมาเนี่ยเขาอ้างว่าการเพิ่มงบประมาณนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการทำสงครามความขัดแย้งด้านอาวุธภายในนะแต่ว่าเป็นการยกระดับกองทัพให้มีมาตรฐานที่ทันสมัยมากขึ้นซึ่งก็ไม่แปลกใจที่งบประมาณด้านการทหารเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีการป้องกันประเทศที่ก้าวหน้าแล้วก็ปรับปรุงกองทัพเพื่อในการใช้งบประมาณถึง2 ใน 3 ของงบประมาณทั้งหมดแต่อีกฝากฝั่งหนึ่งด้านรัฐมนตรีสิทธิมนุษยชนของรัฐบาลเงาเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG เนี่ยให้ความเห็นเรื่องของการตั้งงบประมาณที่สูงขนาดนี้ว่า
ครับ
ขนาดงบประมาณด้านการทหารเป็นสัดส่วนโดยตรงกับจำนวนพลเรือนที่เสียชีวิตในประเทศคือสิ่งที่เขาพูดเนี่ยก็เหมือนเป็นการแซะเป็นการเหน็บแนมนะคะว่าเพิ่มงบประมาณด้านการทหารยิ่งเพิ่มเท่าไหร่ประชาชนที่เสียชีวิตก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ไปดูฝั่งสมาคมช่วยเหลือนักโทษทางการเมืองเมียนมาค่ะที่มีฐานอยู่ในประเทศไทยได้ให้ความเห็นเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมว่าทางการเมียนมาได้มีการสังหารพลเรือนไปแล้วอย่างน้อย 3,240 คนนับตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ของปี 2564 ส่วนใหญ่ช่วงที่ทหารไล่ล่าเข่นฆ่าพลเรือนที่ลุกขึ้นมาจับอาวุธต่อสู้กับรัฐบาลทหารแล้วก็กองทัพกลุ่มชาติพันธุ์ ทีนี้หลังจากที่ครองอำนาจมากว่า 2 ปีเนี่ยพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ก็รู้ดีว่ากองทัพเนี่ยควบคุมเพียงได้แค่ 198 เมืองนะคะจากทั้งหมด 330 เมืองทั่วประเทศและหลังจากที่เขาปราศัยในวันกองทัพเนี่ยกองทัพก็ได้ใช้ปฏิบัติการกวาดล้างหนักข้อขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่นี่แหละค่ะที่เพิ่งปฏิบัติการล่าสุดก็คือที่สกายนะแล้วก็มะเกลพะโคแล้วก็ตะนาวศรีแล้วก็อีกหลายๆรัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐชินคะชินกะเหลี่ยงรัฐมอญแล้วก็รัฐฉาน
ครับ
ซึ่ง นักวิเคราะห์ทางการเมืองหลายคนก็บอกว่างบประมาณทางการทหารที่เพิ่มขึ้นเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามปิดจ็อบปฏิบัติการเหล่านี้แล้วกองทัพจำเป็นต้องเพิ่มงบประมาณเพื่อให้เพียงพอต่อโควต้าและโจมตีฝ่ายตรงข้ามให้หนักข้อแล้วก็รุนแรงมากขึ้นนะคะก็เป็นที่น่าสังเกตแล้วก็เป็นที่น่ากังวลเหมือนกันนะคะกับสถานการณ์นี้ฟังจากนักวิเคราะห์กับสถานการณ์ความไม่สงบแล้วก็สงครามกลางเมืองของเมียนมาเนี่ยนะคะด้วยความที่ว่า รัฐบาลทหารเนี่ยอาจจะควบคุมได้เพียงแค่198 เมืองจากทั้งหมด 330 เมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยค่ะ การปฏิบัติการในการโจมตีทางอากาศหรือว่าโจมตีด้านต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการปิดจ็อบอย่างที่นักวิเคราะห์เขาบอกก็เป็นไปได้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลมาก
ครับ
และสำคัญที่สุดก็คือบทบาทของอาเซียนที่เรามีการตั้งคำถามว่าแล้วอาเซียนจะเมินเฉยเรื่องนี้ได้อย่างไร
ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าพื้นที่ในเมียนมายังมีอีกกว่า1 ใน 3ที่ยังไม่อยู่ภายใต้การปกครองของกองทัพก็เลยมีความพยายามที่จะเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมนะครับเพื่อเข้ามาควบคุมพื้นที่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ช่วงหน้า เราจะไปดูวิกฤตไข่ไก่ราคาแพงที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็สะเทือนร้านอาหารในญี่ปุ่นมาก ที่ต้องยกเลิกเมนูที่ทำมาจากไข่หลายอย่าง เพราะสู้ต้นทุนราคาไข่ไก่ไม่ไหว ติดตามในช่วงหน้าครับ ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนะวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการเนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 23 นาฬิกาทาง Nation TV ช่อง 22 วันหยุดสงกรานต์นี้มีคนไทยหลายคนเดินทางไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งถ้าใครเข้าร้านอาหารที่ญี่ปุ่นในช่วงนี้ อาจจะต้องตกใจที่เมนูอาหารหลาย ๆ อย่างไม่มีขาย โดยเฉพาะเมนูที่ทำมาจากไข่ไก่
ค่ะ ทำไมคะ
เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเจอกับวิกฤตไข่ไก่ราคาแพงทำให้ตอนนี้ไข่กลายเป็นอาหารที่หรูหราในประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าเขาเจอกับวิกฤตการระบาดของไข้หวัดนกที่รุนแรงที่สุดนะครับ ไข้หวัดนกที่กำลังระบาดในญี่ปุ่นทำให้ทางการญี่ปุ่นต้องฆ่าแม่ไก่ไปแล้วกว่า 17 ล้านตัว หรือคิดเป็น 9% ของแม่ไก่ทั้งหมด ส่งผลให้เกิดการขาดแคลนไข่ทำให้ราคาไข่ขายส่งพุ่งขึ้นกว่า 70% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และก็ทำให้อาหารที่ทำมาจากไข่มีราคาดีดตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว จนตอนนี้ไข่กลายเป็นอาหารหรูหราไปแล้วครับในญี่ปุ่น แต่ที่เป็นปัญหาใหญ่กว่าก็คือ มีหลายเมนูหลักของญี่ปุ่นนะครับที่ทำมาจากไข่ตั้งแต่ไข่ม้วนไปจนถึงข้าวห่อไข่แล้วก็ไข่ต้มยางมะตูม ร้านอาหารญี่ปุ่นหลายๆร้าน ตอนนี้ต้องระงับการขายอาหารที่ทำมาจากไข่ไปก่อน อย่างในร้าน 7-Eleven ที่มีสาขาอยู่ทั่วญี่ปุ่น ก็ได้สั่งระงับการขายเมนูอาหารที่ทำจากไข่ไปแล้วถึง 15 รายการ นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ถ้าหากว่าเป็นเมนูพวกแซนด์วิชหรือว่าสลัด ก็จะมีการใส่ไข่ที่น้อยลงไปกว่าเดิม ส่วนร้านอาหารอื่นๆที่มีสาขากระจายไปทั่วญี่ปุ่น ก็ต้องระงับเมนูอาหารนะครับหลายอย่างเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดไข่แล้วก็แพนเค้กส่วนบริษัทในญี่ปุ่นเขาก็มองว่าสถานการณ์ไข่ไก่ราคาแพง ไม่น่าที่จะกลับมาเป็นปกติได้ในอนาคตอันใกล้ เพราะว่าญี่ปุ่นฆ่าแม่ไก่ไปจำนวนมาก และการระบาดของไข้หวัดนกก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะทุเลาลง ตอนนี้ฟาร์มไข่ไก่บางแห่งก็อาจจะต้องยกเลิกกิจการไปเลย เพราะว่าสู้ต้นทุนไม่ไหว ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าไข้หวัดนกเกิดมาจากการติดเชื้อของสัตว์ปีกและก็นกป่าซึ่งก็มีการระบาดต่อเนื่องมานานแล้วแต่ว่าโลกในยุคปัจจุบันที่กำลังเข้าสู่การระบาดของไข้หวัดนกเลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็อาจจะเนื่องมาจากการกลายพันธุ์นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาเตือนมา
น่ากังวลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไข้หวัดนกรอบนี้เนี่ยถือว่านักวิทยาศาสตร์บอกว่าเลวร้ายที่สุดในประวัติการเลยนะคะ คือแม้ว่าจะมีของกินบางอย่างที่อาจจะทดแทนไข่ได้บางช่วงนะ แต่ว่าไข่ก็มีความสำคัญ เพราะว่าคือประกอบอาหารได้หลายอย่าง แล้วก็มีโปรตีน แล้วก็มีประโยชน์มากๆนะคะ ก็อยากให้สถานการณ์คลี่คลายเร็วๆนะคะ คุณผู้ชมคะ จากเรื่องของการย้ายฐานการผลิตนะคะ ทั่วโลกในช่วงที่มีการระบาดโควิด -19 กับขอพวกเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple หรืออะไรก็ตามที่ตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะย้ายฐานการผลิตจากจีนไปที่อินเดีย ล่าสุดนะคะ ทิมคุกค่ะ CEO ของทาง Apple ก็มีการประกาศแล้วว่าจะมีการเปิด Apple Store นะคะในประเทศอินเดียนะ2แห่งแรกในไม่ช้านี้แล้วนะคะ Apple ค่ะประกาศกำหนดการเปิดร้าน Apple Store ค่ะสาขาแรกในอินเดียที่เมืองมุมไบในวันที่ 18 เมษายนก็คือในอาทิตย์หน้านะคะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่กรุงนิวเดลีนะคะติดกันเลยคือวันที่ 20 เมษายนซึ่งสื่อต่างชาติเนี่ยก็มีการรายงานด้วยว่าทิมคุก CEO ของ Apple จะเดินทางไปร่วมพิธีเปิดร้านทั้ง2แห่งแล้วนี่เป็นการเยือนอินเดียครั้งแรกในรอบ 7 ปี อันนี้เป็นภาพนะคะที่ประเทศอินเดีย Apple Store สีสันเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสนะคะแล้วก็จะเปิดอย่างเป็นทางการก็คือสัปดาห์หน้านี่ที่มุมไบแน่ๆเลย
ครับ
Hello มุมไบโอ้น่าจะสวยนะคะถ้าหากว่ามีการเปิดขึ้นมาแล้ว การเคลื่อนไหวของ Apple ในครั้งนี้เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงโอกาสการลงทุนที่สดใสในอินเดียมากๆเลย เพราะว่าอินเดียเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับ 5 ของโลกในขณะที่ Apple ก็กำลังพยายามที่จะเพิ่มยอดขายปลีกของผลิตภัณฑ์ แล้วก็การผลิตในท้องถิ่น คือ Apple เนี่ยเขาพยายามจะเจาะตลาดอินเดียที่มีสมาร์ทโฟนราคาต่ำถึงปานกลางของบริษัทต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ Xiaomi นะคะ Samsung ซึ่งครองส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุด คือ Apple เนี่ยที่ตลาดของอินเดียเนี่ยมีส่วนแบ่งเพียงแค่ 1% เท่านั้นนะคะ คือในปี 2019 อย่างไรก็ตามในปี 2022 เนี่ยค่ะ Apple ก็สามารถส่งออก iPhone ไปอินเดียเพิ่มขึ้น 16% เมื่อเทียบกับปี 2021 นอกจากนี้ Apple ก็ยังครองอันดับหนึ่งในกลุ่มสินค้าพรีเมียมของตลาดที่จำหน่ายโทรศัพท์ราคาสูงเกิน 365 ดอลลาร์ด้วยนะคะ คือ Apple เนี่ยเริ่มผลิต iPhone ในอินเดียมาตั้งแต่ปี 2017 โดยมีการประกอบ iPhone 14 ในอินเดียเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเป็นครั้งแรกที่บริษัทผลิตสินค้ารุ่นล่าสุดในอินเดีย และก็ทางการอินเดียได้มีการเปิดเผยเมื่อเดือนมกราคมว่า Apple เนี่ยตั้งเป้าผลิต iPhone มากถึง 25% ของทั้งหมดในอินเดีย จากปัจจุบันที่มีสัดส่วนเพียงแค่ 5-7% แต่ว่า Apple เนี่ยก็ยังไม่ได้ให้ความเห็นเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นความพยายามล่าสุดนะคะของทาง Apple ในการที่จะไปเพิ่มฐานการผลิต แล้วก็เพิ่มลูกค้าในอินเดียมากขึ้น โดยจะมีการเปิด Apple Store ในสัปดาห์หน้า ซึ่งก็คิดว่าน่าจะมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ ซึ่ง Apple เนี่ยก็พยายามเพิ่มการผลิตในอินเดียเพื่อลดการพึ่งพาจากจีน แน่นอนว่าโควิด -19 ก็มีผลกระทบเยอะนะคะ แล้วในปีนี้ Apple เนี่ยก็ปรับเปลี่ยนการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ โดยให้ความสำคัญกับอินเดียมากขึ้น หลังจากยอดขายตลาดอินเดียเนี่ยมีส่วนทำให้บริษัทมีรายได้สูงที่สุดในประวัติการในเดือนธันวาคมด้วยนะคะ
ครับอินเดียก็เป็นตลาดลูกค้าที่สำคัญรายใหญ่ของสินค้าหลายชนิดทั่วโลกนะครับเพราะว่ามีประชากรมากนี่เขาจะมีประชากรแซงหน้าจีนขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้ว
ใช่ ใช่ก็รู้สึกว่าเดือนนี้นะคะเมษายนเนี่ยนะคะ ก็ประชากรของทางอินเดียก็จะมากที่สุดในโลกแล้ว
ครับแล้วก็ชนชั้นกลางเขาก็มีมากเหมือนกันซึ่งคนกลุ่มนี้มีกำลังซื้อที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ พักกันครู่เดียวนะคะ พูดถึงเทศกาลสงกรานต์ในวันนี้นะคะ แล้วก็ตลอดสุดสัปดาห์นี้เนี่ยปรากฏว่าสถานทูตในประเทศไทย ประเทศต่างๆเขามีการจัดงานสงกรานต์ด้วย มีที่ไหนอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเรารวมมาให้ดูค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนะวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการเนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 23 นาฬิกาทาง Nation TV ช่อง 22
สถานเอกอัครราชทูตต่างชาติในประเทศไทยนะคะ ก็ร่วมงานเทศกาลสงกรานต์เช่นเดียวกันนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ ว่ามีสถานทูตไหนและเขาจัดกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่สถานทูตเยอรมันกันก่อนเลยนะคะ ไปดูเลยค่ะ ท่านเอกอัครราชทูตเยอรมันประจำประเทศไทยนะคะ ท่านเกอร์สมิธนะคะ ก็ฉลองวันสงกรานต์มีการร้อยมาลัยนะ กับเจ้าหน้าที่ในสถานทูตด้วย แล้วก็ปะแป้งอวยพรปีใหม่นะคะโหเล่นน้ำกันสนุกสนานนะคะ
ไม่แน่ใจว่าคนต่างชาติเนี่ยเขาร้อยมาลัยจะยากหรือเปล่าเพราะว่า
น่ารักมาก ค่ะ
คนไทยอย่างเราเนี่ยยังยากเลย
ใช่ ถูกต้องนี่ค่ะ เขาก็ เนี่ยค่ะเป็นคลิปวิดีโอน่ารักมากๆเลยนะคะอาจจะยากนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็ทำออกมาดูสวยงาม
แล้วหลังจากที่ร้อยมาลัยกันเสร็จนะครับก็มีการแลกมาลัยกันแล้วเขาก็เล่นสาดน้ำกันนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นประเพณีที่ชาวต่างชาติชอบมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ต่อจากสถานทูตเยอรมนีนะครับไปดูสถานทูตอังกฤษซึ่งมาร์คกูดดิ้งเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยนะครับก็โพสต์คลิปวิดีโอว่าวันสงกรานต์เขาฉลองยังไง
ค่ะ นี่สงกรานต์ของผมปี 2023นี่ฉันก็พยายามพูดให้สไตล์แบบเหมือนเป็นฝรั่งพูดนะ
นะครับ ครับทูตอังกฤษเขาก็บอกว่าอย่างแรกต้องเคลียร์งานให้เสร็จก่อน
<laughs> จะได้ไปเที่ยวได้ใช่ไหมคะ
ครับพอเคลียร์งานเสร็จแล้วเปลี่ยนชุดเตรียมปืนฉีดน้ำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปพักผ่อน
ค่ะ
นะครับตามรีสอร์ทหรือว่าเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแล้วก็ต้องตามด้วยการก่อเจดีย์ทราย
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอเพื่อนเพื่อพบปะสังสรรค์กันเล็กน้อยแล้วก็ต่อด้วยการรดน้ำดำหัว นะครับแล้วก็ที่จะขาดไม่ได้แน่นอนก็คือต้องเล่นฉีดน้ำ
สาดน้ำแน่นอนมีการรดน้ำดำหัวด้วยเหมือนเป็นการบ่งบอกนะว่าประเพณีไทยสงกรานต์ทำอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็ที่ท่านทูตอังกฤษใช่ไหมคะอ่ะไปที่เกาหลีใต้กันบ้างมุนซึงยอนทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยก็ร่วมอวยพรสงกรานต์ให้กับคนไทยแล้วก็เปลี่ยนชุดใส่เสื้อลายดอกเช่นเดียวกันนะคะมีการร่วมรำไทยด้วยแล้วก็เล่นน้ำกับเจ้าหน้าที่สถานทูตด้วยนะคะน่ารักมากๆนี่ท่านทูตแต่ละสถานทูตแต่ละประเทศให้ความสำคัญ
ครับ
<laughs> โอ้ยน่ารักมากอ๋อตอนแรกเป็นชุ
คือตอนแรกมาในชุดสูท
ดสูทก่อนไม่ใช่ผิดต้องเป็นชุดแบบนี้นะรำวงไปที่จีนกันบ้างไหม
ครับซึ่งสถานทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับเขาก็มีการเรียนรำไทยกันนะครับในช่วงก่อนถึงวันสงกรานต์เรียกครูสอนรำไทยมาสอนถึงที่สถานทูตเลยนะครับแล้วเจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ยเขาก็ดูตั้งใจเรียนกันมาก
น่ารักมากค่ะ น่ารักมากนี่รำสวยกว่าดิฉันอีกนะคะ
ครับเขาก็ตั้งใจเรียนรำไทยกันนะครับเพื่อที่จะได้รำกันสวยงามถูกต้องแล้วก็ไปออกงานวันสงกรานต์กันได้
นะคะน่ารักสุดๆเลยไปที่สถานทูตสหรัฐกันมากค่ะคือปีนี้ ธีมเก๋มากไม่เหมือนใครคือท่านทูตสหรัฐโรเบิร์ตโกเด็กนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ออกมาร่วมกันอวยพรวันสงกรานต์แต่ว่าเป็นภาษามือเป็นการแสดงให้เห็นว่าสถานทูตให้ความสำคัญนะคะกับการอวยพรวันสงกรานต์กับคนที่มีปัญหาทางการได้ยินหรือว่าคนหูหนวกด้วยนะคะคือเราจะเห็นกิจกรรม <laughs> น่ารักมาก
ครับ
คือเราจะเห็นกิจกรรมนะคะของสถานทูตแต่ละสถานทูตแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีการปล่อยคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับวันสำคัญในเทศกาลต่างๆของประเทศไทยอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์โดยเฉพาะสงกรานต์นะ3 ปีแล้วนะคะก็เลยตั้งใจทำคลิปกันมากเลยน่ารักจริงๆเลยนะคะ
ครับแล้วคลิปปิดท้ายรายการคืนนี้เราก็ขอรวมมิตรนะครับภาพการเล่นสงกรานต์ตามสถานทูตที่อื่นๆนะครับเพราะว่ามีหลายที่จริงๆอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูกันครบๆและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเนชั่นทันโลกในคืนนี้เราสองคนพร้อมทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ